มาเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังเขย่าต้นคูณให้ฝักคูณมันหล่นจ้า
พี่น้องรู้บ่ว่าเพิ่นเอาฝักคูณไปเฮ็ดหยัง ก่อนหน้านั้นยายนวลก็บ่รู้ดอกจ้าว่าฝักคูณมีประโยชน์อิหยังเนาะค่ะ ก็มื้อนี้นั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน พอดีเห็นน้องสองคนเพิ่นมาจอดรถอยู่หน้าบ้าน แล้วมาถามขอฝักคูณนี่ล่ะจ้า ฝักคูณที่น้องผู้ชายสองคนเพิ่นมาหาเก็บนี่ล่ะจ้าพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งเพิ่นว่าถ้าเอาไปขายเป็นฝักแบบนี้ก็จะขายได้ในกิโลละ 3 บาทเด้อค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่ถ้าเราบ่ขายเป็นฝักไปเลย เราก็นำมาแปรรูปจ้าพี่น้อง ซึ่งน้องสองคนนี้เพิ่นเลือกที่จะเอาฝักคูณไปแปรรูปให้เพิ่มมูลค่าขึ้นมาจ้า ซึ่งวิธีการแปรรูปของฝักคูณนี่น้องสองคนเพิ่นบอกว่าต้องเอาฝักคูณไปแช่น้ำให้เปลือกคูณนิ่มๆ ซะก่อนจ้าพี่น้อง แล้วก็ค่อยแกะเอาเปลือกคูณออกให้เหลือแต่เม็ดข้างในของฝักคูณจ้า แล้วก็นำเม็ดข้างในของฝักคูณมาตากแดดให้แห้งสนิทเลยจ้าพี่น้อง เม็ดฝักคูณที่ตากแดดแห้งสนิทแล้วก็สิเป็นมูลค่าขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยจ้าพี่น้อง เพราะว่าสิมีพ่อค้าคนกลาง พาพ่อค้าจีนเพิ่นมารับซื้อจ้า เพราะว่าเม็ดในของฝักคูณเพิ่นสิเอาไปแปรรูปสกัดเป็นยาสมุนไพรอีกเทื่อหนึ่งจ้า น้องสองคนเพิ่นบอกว่าถ้าเก็บฝักคูณได้เต็มกระบะสีขาวๆของรถยนต์คันนี้ แล้วนำไปแปรรูปออกมาเป็นเม็ดของฝักคูณที่แห้งสนิทแล้ว ก็จะขายได้ประมาณ 30,000 บาทเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องก็คิดเบิ่งโลดค่ะว่าฝักคูณเต็มกระบะสีขาวของรถยนต์ ไปแกะเอาแต่เม็ดของฝักคูณออกแล้วตากแห้งให้สนิท ก็สิได้จักพอหลายกิโลบ่เนาะพี่น้อง จั่งสิได้ถึงราคา 30,000 บาท ซึ่งเฮาก็บ่รู้เนาะว่าพ่อค้าคนจีนเพิ่นมารับซื้อในกิโลละเท่าใดเนาะค่ะ คลิปนี้เฮาก็ได้นำสาระความรู้ว่าฝักคูณนำไปแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้อย่างมากมายเลยเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็รู้พอคร่าวๆจากน้องสองคนนี่แหละจ้า ที่เพิ่นเล่าบอกให้เฮาฟังเนาะค่ะเนาะ ถ้าเฮามีข้อมูลที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับฝักคูณอีกกว่านี้ เดี๋ยวเฮาสินำเสนอให้พี่ให้น้องได้ฟังและติดตามต่อไปจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ